วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านศรณ์นะครับ ร้านมิชลินชื่อดังอาหารใต้ที่เรียกว่า จองคิวยากที่สุดใครเคยมาทาน หรืออยากจะมาทานคอมเมนต์กันมาฮะเดี๋ยวไปดูนะว่ามีเมนูอะไรเจ๋งๆบ้างไป มาเปิดเมนูกันมีอะไรบ้าง นี่รายการเมนู เดี๋ยวไปดูของจริงกันดีกว่า
จะเป็นน้ำพริกกาอยู่ค่ะ ซึ่งคำว่ากาอยู่ในทางภาคใต้ก็จะแปลว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ซึ่งวันนี้เชฟเสิร์ฟพร้อมกับแตงกวาสดแช่เย็น แล้วก็ด้านล่างจะมีเนยถั่วค่ะจักจั่นทะเลทอดใบเล็บคุดนะคะจักจั่นทะเลอีกชื่อหนึ่งเขาคือปูทรายค่ะ เป็นปูชนิดหนึ่ง
ปูซาน
เราจะพบเขาได้บริเวณที่มีน้ำทะเลสะอาดค่ะ วันนี้เรามาจากหาดไม้พร้อมกับจักจั่นทะเลนะคะ เนื่องจากว่าร้าน
จักรจั่นทอดนะเนี่ยดูสิ มาถึงเซตของดิบนี่มีมาโชว์ก่อนนะฮะ นี่เลยมาโชว์ก่อน ของสดเริ่มจากกุ้งมังกรเจ็ดสี อันนี้ปลาหมึกนะฮะ แล้วก็มานี่เลย พร่าปลามงพร้าวบนบนหัวปีนะครับเนี่ยนี่ กุ้งแม่น้ำนะมีเครื่องแกงเสิร์ฟบนข้าวเกรียบนะครับรสจัดจ้านทุกคำนี่คือดอกดารานะครับ เอามาทำนี่เลย ไอศครีมซอเบต์ตัดรสครับ อันนี้กรรเชียงปูกับน้ำพริกเหลืองนะฮะ แล้วก็มีนี่ไข่ปูด้วย บอกรสจัดจ้านแล้วก็อร่อยนะเป็น signature ของร้านเลยนะครับ
นะคะจะมีเอ่อมะพร้าวกะทิอยู่ค่ะ
อืมอืม รสจัดครับ อร่อย เป็นน้ำแกงกะทินะฮะกับเอ็นหอยตากแห้ง <laughs> น้ำมันเอ็นหอยตากแห้งนะครับ อันนี้มีข้าวจากพัทลุงนะฮะ แล้วก็มีเป็นทะเลผสมกับ พืชนะครับ เอามาเป็นแบบ เป็นเหมือน คลื่นคลื่นแห่งทะเลนะฮะนี่ แล้วก็ราดน้ำบูดูนะฮะเดี๋ยวมาคลุกกันอยู่นะครับ ตีเนื้อคนไม่กินเนื้อก็เป็นโรตีไก่นะครับ นี่มีแป้งโรตีนี่มาทานด้วยกันนะฮะกินกับอาจารย์แมงกะพรุนนี่ข้าวราชนีอบหม้อดินนะฮะแบบเช็ดน้ำอันนี้มีเครื่องเคียงมีน้ำพริก มีปลาวง มีหลนเต้าเจี้ยว มีหมูหวาน แล้วก็มีพริกน้ำปลา มีผักที่ทานด้วยกันนะครับหลนต้องทานกับนี่เลยขมิ้นชันกับของ main course นะฮะ ผัดถั่วปลาดุกร้านะเนี่ย กับที่สองนะแกงเขียวหวานไก่ย่าง อันนี้เป็นสูตรของทางร้านน่าจะเข้มข้นแล้วก็รสจัดกว่า ทั่วๆไปครับ ต่อไปเป็นผัดสตองานวัดนะฮะ เมนูของคุณย่าหรือคุณยายคุณเชฟนี่แหละครับ นี่ให้เริ่มกินจากหางไปก่อน ไปที่ตัวแล้วสุดท้ายตรงส่วนหัวจะมี ซอสมันกุ้งอยู่ด้วยนะเอามาราดนะครับ มีสตอมีพริกอยู่ด้วยใครไม่กินพริกก็ออกได้ครับ นี่ไข่เจียวกุ้งมังกรเจ็ดสีนะหุยน่ากินมากๆครับ อิ่มมากๆเลยนะเนี่ยของแถมเป็นแกงเผ็ดปลาดุกทะเลมาด้วยครับ นี่รสจัดทุกจาน อันนี้เป็นแกงจืดเห็ดโคนย่างนะครับนี่ แค่อาหารก็จุกแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูขนมหวานกันต่อคลิปหน้าครับ อี พี หน้าครับ